รถเยอะมากกไก่ล้านตัวโอ้ยคนเยอะมาก
ใช่ไหมโอ้ยก็ตัวจริงตัวจริงนะปรบมือสิลูกรอให้ลูกเออ
อ่ะวันนี้คุณครูจะพามาดูบรรยากาศนะสนามสอบเตรียมอุดม ที ยู แปดสิบสี่ กันนะที่พี่ๆเขาจะไปสอบนะเวลาตีสี่ปรากฏว่ารถเยอะมากกไก่ล้านตัวโอ้ยรถเยอะจริงๆเหลือเชื่อเลย ตอนนี้ขนาดเราคิดว่าเราออกมาแต่เช้าแล้วนะแต่ว่ารถก็ยังเยอะโอ้โหดูรถดิทุกสารทิศยาวเป็นกิโลเลย อันนี้เป็นทางเข้า Impact Arena เมืองทองธานีเราจะไปทันเก็บบรรยากาศไหมเนี่ยโอ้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 ย มาลุ้นกันว่าเราจะไปถึงไหมอ๋อในที่สุดเราก็มาถึงแล้วกำลังเดินทางไป Impact เมืองทองธานีนะจอดรถเรียบร้อยตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งฟ้ายังไม่สว่างนะต้องรีบไปเดี๋ยวไม่ทันคนเยอะมากสถานที่ที่คนเยอะๆแบบนี้น้องๆผู้ปกครองอย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับ น้องๆก็ทยอยกันมากันเรื่อยๆเลยเดินกันมาเยอะมากอันดับแรกคนที่มาถึงแล้วต้องไปดูลำดับตัวเองว่าต้องสอบที่ฮอลล์ไหนห้องไหนอาคารใดเช็คข้อมูลตัวเองให้เรียบร้อยปากกาดินสอจากนั้นก็ไปเข้าแถวที่ฮอลล์อาจารย์จะทำการกักตัวเข้าแถวข้างในเพื่อรอเวลาเข้าห้องสอบแยกออกจากผู้ปกครองทันทีบรรยากาศข้างนอกก็ยังมีนักเรียนที่กำลังทยอยกันมาเพิ่มเติมโอ้ปีนี้คนเยอะมาก นะบรรยากาศของพี่ๆเตรียมอุดมที่มาช่วยงานในสนามสุดท้ายคุณพี่ขออวยพรและการเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่มาตั้งใจสอบเป็น ที ยู แปดสิบสี่ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้เราก็จะไปพาไปดูบรรยากาศการประกาศผลที่เตรียมอุดมปีนี้ ที ยู แปดสิบสี่ ว่าจะคึกคักกันแค่ไหนมี
นี่อันนี้มาจากไหนกันครับ สาธิตปทุมวัน สาธิตจุฬา เซนโย สามเสนนี่หนุ่มๆสามเสนสาวๆสามเสนนะครับติดกันเป็นแก๊งเลยเหรอกี่คนลูก
สี่เก้าครับ
เท่าไหร่นะ ร้อยสี่เก้าเป็นไงบ้างความรู้สึกพอติดแล้ว กรีดก่อนเลยรู้ผลตั้งแต่เมื่อวานแล้วป่ะกัดหน้าเว็บเข้าทันใช่ไหมติดหมดเลยที่เท่าไหร่บ้างลูก
สองแปดเจ็ดครับ
ของไอเจคนนี้ล่ะร้อยหกหกคนนี้ล่ะลำดับที่เท่าไหร่ โอ้ยดีใจด้วยเพื่อนได้ที่เท่าไหร่ลูก โอ้ยก็ตัวจริงตัวจริงนะจ๊ะลำดับที่เท่าไหร่ครับ โอ้ร้อยสองเท่าไหร่ลูกสองร้อยแปดสิบเอ็ดจ้า โอ้ ติดไปด้วยกันไหมเนี่ย ที่ห้าเพื่อนล่ะที่ห้าหนูล่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
โอ้ยโอเคโอเคแค่ติดก็ดีใจแล้วใช่ไหมลูก ดีใจไหม กระโดดเลยไหมลูก เพื่อนล่ะติดลำดับที่เท่าไหร่ลูก
สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่
โอ้ยโอเคแค่ติดก็ดีใจแล้วได้ที่เท่าไหร่ลูก
ห้าร้อยยี่สิบเก้า
อันนี้วิทย์คณิตหมดเลย โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ หาทำกิจกรรมอะไรกันอ่ะลูกไหน
นี่มาขายของเพื่อเอาเงินไปรับน้องเนี่ยแหละค่ะ
ขายอะไรลูก
ขายเสื้อค่ะ
ขายเสื้อตัวละเท่าไหร่
สองร้อยสี่สิบเก้าค่ะแต่เงินพวกนี้ก็จะกลับไปสู่น้องๆทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่ากำไรที่เราได้เราจะไปเนี่ยนำไปเลี้ยงน้องทั้งหมดเลยค่ะ
ปรบมือสิลูกรอให้ลูก
ติดตามได้นะคะใน ไอ จี Time is up ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นไว้ให้ลูกโอเค
นะสุดท้ายนี้ครูบิ๊กขอแสดงความยินดีกับน้องๆสอบติดเตรียมความตั้งใจความเพียรพยายามตลอดทั้งปีหนูได้ในสิ่งที่หนูต้องการครูบิ๊กเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ